คุณพระธรรมอยู่คำให้แลลำคนิ่งหา คุณพระสงฆ์นำพาให้อยู่ดีให้หอน คุณบิดอนจะละจางคุณมารดาให้หวยหำขอให้แลลำสิ่งสิ่งอยู่ให้อยู่ดี ว่าโรกาสว่านี้ได้สี่ปองมองหาเทวดาอินพมผู้ของความโอ้ยงามหลอน ผู้นำฝนมาให้พญาแทนแวนป่าเสดผู้ล้ำเลิศในแรงล่างป่าซาเสือในอยู่เย็นนะบ่เคยหนีหลีกเว้นโอ้ยแลลำนำหามาเหตุเทียมมาเหตุทาและลิงแต่สิ่งดีมีไว้ นะน้อมด้วยไทยถวยให้ มาโนไม ว่าซอย เสือนนะ มนุษย์สาอยู่ภาคพื้นโอ้ยคืนมือได้หำฮอน ของวันเที่ย กล่าวย้อนพระอินทร์ปอนพรประสาน โลกบาลเทวา กว่าติดสาให้แลจอง โปรดได้มองและเยี่ยมเทียมเงา ได้เศร้า ห่ม สิบหกพรมอยู่สันป่าลิที่อยู่ว่าซอยสู้อีกปูญาแต่ปู่ให้อยู่ทรงคงสีมาเหตุที่นาค้าง แผ่พลายมาอยู่ให้บุญสู้ให้บุญคำให้บุญนำให้บุญ ลาม ให้พิธีกรรมบวงสรวงพญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราชให้สำเร็จที่ทวนโอยงามล้วน ได้ก้าวสุนโอยเหี่ยมคาม ได้ก้าวสุนเด้อเด้อ ในวาระเมื่อนี้สุภเลิกเบิกฟ้ามหามิงมงคลการ ชัยวานลาสีกะเลิกดีเหลือล้น สาธุชนเห็นผลรวมมาร่วมกันถูกคุ้มกวาง ร่วมพิธีปวงสวง ปวงเทพากาสีเอิน โอยเทินทาน ลาทานา โอยเชิญทาน ราธานัง หอยนา อายันตูพ้นโตเทวะสังฆายโยดูก่อนเทเวศเจ้าเทพาเล่าพวงเจริญขออันสุ นเทวาทั้งหลายผู้อยู่ทั้งสวรรค์ฟ้า สกามาพระจรสุมนาวจตุมมหาราชดาววดึงยามาดูสิตาฟองฟ้านิมันสันในกล่าวเสนปาลนิมมิตะสวัสดี ห้องเฮียเอินเตือนก้าวสมาคมรูปประพรมทั้งสิบหกยกสการเหนือเสียงเก่า ภูมิลำเนาเขาขัน เงาวิมาน หัวเพียว ปาน อากาศแผ่นพสุธาในหุผากอแกงแผ่นแดนบ้านยานตำบล อยู่ปรึกษาป่าไม้ต้นสนให้ไรนาดอน สติตอนแถวพวม กูแกงหุ่นสกลพื้น เงาดินพื้นสุธาสน นาคนทาน นาคเมิดมัว อยู่ในน้ำอยู่ถึงพว เทพอยู่ไกลอยู่ไกลอัญเชิญทานในหลวงมา ผู้คำดินคำยาน้ำท่าธรณีภูมิบดีไม่สักหลักใจผู้ลำเยืองโอ้ยเมืองบ้านนาเจ้าสถานเนเกหาห้อง องค์เจ้าทาชนละทานเบิ่งขอบขันหอบด้าน แม่โขงยานว่าเยินยาว องค์พญา ศรีมุกดามหามุนีนินปานาคราชเจ้าตนโมอุราคา พ่อพญาศรีสุโธกะผู้เดโชกาพญาศรีลวุธพร้อมดอมพญาหิลีใหญ่โอตปาตนสหายพาหุสัตว์เก่งกองขนองนามว่าเบิงท่านอีกพญาจาขนันปัญญาเดชบรสุทธิ์สายามุทีนาโค ทุกตนโตให้มาเพียง เจ้าหน้าที่วังกวง ปวงเสนัง ทุกกรรม ไฟ พ่อเจ้านามแม่เจ้าใน หน้าที่คงเขตกุ้งแก้วห้องว่าห่วมเนาเมื่อนี้วันอุดมเดชเต้าสุภาเลิกดีจีวาระนี้เปลี่ยนมงคล นกะเลิศผลคุณลำ ปฏิมากรรมทำสร้าง หลายปางให้สู่ซอยผู้แน่เด้อ องค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชขอให้นำเบิ่งคำ ให้นำโยม ให้อยู่เย็นให้ปกเก่าแม่น เหลื่อมบัง ให้ลือสาเจ้า ว่าเก่าสวย เด้อเด้อหลายวันคืนกว่าขันการตกแต่งกะสมบูรณ์เพื่อมงคล สวัสดีจึงได้มีพิธีเอิ้น เตือนว่ามาเด้อท่าน มาหับงาน บูชาใหญ่ ขอสมมากรรมทั้งหลายบาทเธอผิดพลาดพังขอให้จงอภัยขอจงลูกกาโทษให้อย่าตามไล่เว้นหลังผู้แน่เดือ กายกรรมหยังวาจีผิดคิดบ่ควรบาดเผอพัง บ่ระวังบ่ที่ทวน บ่สมควร ทุกสิ่ง อย่าง ขอจงเป็นอาหูสีกรรมว่างทุกส่วนหวังประโยชน์ให้ เทวาไทย ได้รักษาโอ้ยปวงขาม จง จาลุ เด้อเด้ออาญาจตุสักโก วาสาธุ สาธุดู องค์เทวราชไทยผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์เนาวิมานอมรินทร์กฐินดาวดึงฟ้า มารักษาปฏิมากรรม พญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราชไว้ให้สดใสงามสะงามนะ ผู้พระธาตุปองบูชาขอให้เสร็จทั่วทวนบูชาล้วน ผู้ สู่แนวเจริญทวน ผู้ สู่คน นเดอเดออาญาจาตุวรุณาเทวปุตโตพระพิรุณรักษาน้ำยามฝ่าลังขนองฝนฤทธิ์บันดลพ้นภัยพาน กะไลสารอาสุนีฝ่าอาญาจาตุวิสุกรรมเทวปุตโต พระวิสุวกรรมเท่าเทวบุตรจงอดซอยให้มันคงอย่าเสื่อมถอยคอยแก้ไขบอนพ่องพ่องให้ว่าแกงทนอาญาจาตุวตะวราหกาเทวปุตโต เทวบุตรผู้มีศักดาลนบันดลฤทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์พายุพิษจิตทั้งร้ายยาพัดกายทำไรมางสัพเพเทวาอายัญจตุรักขันตุสัพพทาให้สงข้อยังปวงขาม ละเทวังทั้งหลาย ลำ องค์พญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราชแทนหงคำให้อยู่น้ำแกนมันจนนานเท่าทั่วดนนะสำนึกควรบุญยิ่งหล่นจึงบนก้าวบวงสวง เอิ้นอัญเชิญปวงเทวาเจ้าวัดวาพระภูมิบ้านแม่สายท่านคงข้าเวิง ถึงแม่ธรณี ให้เอื้อเอาผู้แน่เด้อ หมู่นาคยักษ์เทพอยู่กลางหาวผู้เฝ้าดินอากาศน้ำโอ้ยามนี้ ว่าวว่าเสินโอ้ยามนี้ ว่าวว่าเสินเด้อเด้อฝูงข้าได้ห้องเหียกเอินเชิญมาหับเครื่องสมมาแต่งสักการบูชาคุณ อันละมุนละไม่เยี่ยม ปณิเตียมปณิตั้ง หวังนุภามาลา สอน ซอยหักษาองค์พญาศรีมุกดามหามุนีนินนาปานนาคราชได้สั่งก็ขอดูแลไปสัวเท่าอย่าสูญเศร้าเสื่อมสลายบุญพลาทรงให้แห่โชคใหญ่มาสารผู้แน่ดู โอ้ เจรการสถาพรบนซุ่มเย็นได้เศร้าสนนะถึงยามฝนยามฟ้านะเหมันมัง ให้สู้ ซอยนะผู้แน่เดือ หักษาฝูงหมู่พวกข้าน้อยอวยภัยซอยให้อยู่เย็นนะคอยปราศจากเว้นนะผงหมู่ภัยเวียน ขอลือเข็นอย่ามาพานให้เสื่อนบานใสจ้ามวนโลคาอย่ามาใกล้ ให้หนี้ไกลหลีกทาง ทั้งสุขอยู่ล้วนอวยงามทวนคู่สู่แนว ห่วงห่วงแทนคำพญา ศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราชสมโพธแล้วให้แก้วแก่นศักดิ์ศรีมีฤทธิบันดาลดลให้หมู่คอนโอ้ยเที่ยวงอ ขอในยานี้พ้น บนอันใดใดทุกอย่าง มีทั้งโชคและชัยสุขสดใสเจิดจ้า เมืองมุกดาหารเมืองดังฟัง พระราสัง จง เจริญพระราสังเอ่ย จงเจริญ